สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้มีประเด็นสำคัญมาก สำหรับใครที่เป็นลูกค้าอยู่ในตอนนี้ นะคะวิงวอนจากพนักงานขายคนคนหนึ่งที่ขายซีดีเพลงเฮ้ยเสียงดังเนี่ย ฉันจะ อัพ Socialcam นะรู้ป่ะ โอเคต่อเลยค่ะสำหรับใครตอนนี้ที่เดินจับจ่ายซื้อของในห้างสรรพสินค้าไม่ว่าจะเป็นเดอะมอลล์บิ๊กซีโลตัสคาฟูหรือว่าจะเป็นอะไรไม่มีคาฟูและคาฟูปิดบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าบิ๊กซีหรือจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่จะเป็นห้างร้านในห้างหรือร้านค้าที่อยู่ในห้างอ่ะพูดซ้ำอีกโอ้ หรือว่าจะเป็นโลตัส ก็ตามแต่ตอนนี้นะคะใครที่กำลังเดินจับจ่ายซื้อของ ขอบอกเลยว่า ทุกที่ ในการเปลี่ยนสินค้าต้องเปลี่ยนภายใน7วัน นับจากวันที่ซื้อนะคะ ไม่ใช่สินับจากอีกวันหนึ่งของวันที่ซื้อจากที่ซื้อวันนี้สมมติว่าวันนี้วันที่2ถูกต้องไหมคะก็นับไปเลย3 4 5 6 7 8 9ก็คือถึงวันที่9ก็คือครบ7วัน ขอความกรุณาเถอะค่ะ เวลาคุณซื้อไป คุณรบกวนช่วย ดูด้วยว่าคุณซื้อวันที่เท่าไหร่ แล้วจะมาเปลี่ยนเนี่ยก็เปลี่ยนได้ภายใน7วันนะคะไม่ใช่ครึ่งเดือน ซื้อของไปแล้ว ก็มาเปลี่ยน ซีดีก็ไม่มีปัญหาก็มาลองเทสที่ร้านก็ไม่สะดุดไม่กระตุกถามเลยว่ามันเกิดจากแผ่น ที่เราผลิตจากต้นสังกัดหรือเป็นที่เครื่อง เสียงหรือ เครื่อง DVD ของคุณกันแน่หัวอ่านหรือว่าคุณซื้อเครื่องมานานแล้วแล้วเครื่องอาจจะฟังบ้างไม่ฟังบ้างฟังแผ่นก๊อปบ้างโอ้ย ฟังแผ่นก๊อปบ้างอะไรบ้าง เคยสังเกตไหมคะว่าเวลาคุณฟังแผ่นก๊อปนานๆแล้วแผ่นแท้ไม่อ่านคุณอย่าโทษนะคะคุณอย่าโทษแผ่นแท้ว่าทำไมฉันซื้อไปแล้วแผ่นแท้ไม่อ่านคุณต้องลองดูด้วยว่าคุณฟังแผ่นก๊อปมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าถ้าคุณฟังแผ่นก๊อป เหมือนคุณกำลังทำความเคยชินให้กับหัวอ่านเครื่องเครื่องนั้นมันทำให้ไม่อ่านแผ่นซีดีแท้ เหมือนคุณทำอะไรบ่อยๆชินๆนะคะแล้วคุณจะชินกับมันนั้นไป อะไรคะ เดี๋ยวฉันระบายต่อพอดี Socialcam มันไม่ กระเตื้อง ก็คือว่าเวลาคุณใช้แผ่นก๊อปอะค่ะ คุณอ่านไปแล้วหัวอ่านมันจะชินกับแผ่นก๊อปมันก็ไม่อ่านแผ่นแท้ คุณต้องพึงสังวรด้วยว่า คุณใช้อะไรอยู่เป็นประจำอ่ะแล้วก็ซื้อของก็ภายใน7วันนะคะไม่ใช่ภายในครึ่งปีซื้อไปแล้ว10ปีแล้วคุณมาเปลี่ยนฉีดฟอร์มาลีนแข็งเป๊กอะไรเงี้ยมาเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นึกถึงใจ พนักงานขายบ้างพนักงานขายเขาก็บริการเต็มที่แต่คุณทำนิสัยชั่วๆอะไรขนาดนี้ใส่ลูกค้ามาเหวี่ยงใส่พนักงานขายเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้อง ถ้าคุณเป็นพนักงานขายบ้างล่ะแล้วคุณเจอแบบเนี้ยคุณรู้สึกยังไง ก็เห็นใจบ้างพนักงานขายก็มีทั้งชั่วมีทั้งดีปะปนกันไปมีทั้งตอแหลบางคนก็ไม่ตอแหลบางคนก็จริงใจแต่ว่าทำไมคนสมัยนี้ ชอบหรอพนักงานตอแหลอะถามหน่อยดีพนักงานเขาก็แบบบางทีก็มีตอแหลบ้างแต่ว่าเขาก็มีจรรยาบรรณแต่ว่าบางคนก็ไม่มีจรรยาบรรณหาอะไรเลยตอแหลไปวันๆหลอกขายเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเครื่องทีเจอะค่ะบอกว่าเลือกเพลงได้3 บาทอุ้ยเลือกเพลงได้ตั้งแต่เก่าใหม่ลูกค้าก็มาเหวี่ยงใส่พนักงานขายที่เติมเพลงว่าเนี่ยทำไมคนขายบอกงี้แล้วทำไมถึงเติมไม่ได้ก็ถามจะรู้ไหมเนี่ย ว่า มันอะไรเขาแนะนำมายังไงคุณก็ต้องศึกษาด้วยไม่ใช่สักแต่ซื้อมีเงินอะ มีเงินไม่มีเงินอย่างเดียวไม่พอโง่ด้วยนะคะ ต้องโง่ มีเงินอะอย่างโง่ต้องฉลาดฉลาดเยอะๆอึดอัดอะอึดอัดอะเพื่อนคุณเพื่อน
ใจเย็นนะคะ ใจเย็นค่ะ
ไม่ไหวแล้วเจอบ่อยมากเลยเหตุการณ์แบบเนี้ยน่าเบื่อหงุดหงิดจิต
ใจขอใจเราก่อนนะจะไม่ทันสาย
เออตะกี้เพื่อนมาค่ะจาก DNA เป็นพันธมิตรกันอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากจะบอกนิดนึงว่าศึกษาคุณก่อนตอนนี้คุณจะซื้ออะไรอ่ะคุณต้องศึกษาให้ดีไม่ใช่แบบว่าคุณซื้อไปแล้วแล้วก็แบบ เฮ้ยมันหงุดหงิดใส่พนักงานขายอ่ะ เข้าใจว่าอาจจะเจอพนักงานขายตอแหลตลกตอแหลอะไรไปเรื่อยเปื่อย สอบถามได้นะคะ
มี Into the Light ของโอมไหมคะ
ไม่มีค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้คือเหมือนประมาณว่าเฮ้ย ศึกษาก่อนเหมือนคุณจะซื้อ iPhone อ่ะคุณจะซื้อ iPhone 5s เนี่ยตอนนี้ iPhone 5s ออกแล้วใช่ไหมคุณก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีเกี่ยวกับ iPhone 5s ว่ามันทำอะไรได้บ้างข้อดีข้อเสียมีมาทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียหมด คุณไม่ต้องคิดหรอกว่าอุ๊ยขนาดคุณยังมีข้อดีข้อเสียเลยแล้วนับภาษาอะไรกับของที่คุณซื้อของที่คุณซื้อมันก็มีข้อดีข้อเสียกันหมดแหละเพียงแต่คุณจะรับได้หรือรับไม่ได้พนักงานขายก็มีข้อเสียเหมือนกันทุกคนไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบอุ้ยทุกคนดีหมดไม่มีใครหรอกค่ะที่ทำงานแล้วดีไม่มีลูกค้าคนไหนหรอกค่ะที่จะดีตลอดเวลาบางทีลูกค้าก็เหวี่ยงใส่โดยที่แบบไม่มีเหตุผล แบบมาเหวี่ยงใส่เฮ้ยพนักงานขายก็คนเหมือนกันบางทีอ่ะเขาก็แบบมีเรื่องเครียดแต่เขาก็เก็บอารมณ์ถูกต้องไหมคะ เวลาทำงานเขาถึงบอกไงให้แยกแยะออกระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานโอเคก็แยกแยะแต่ทำไมลูกค้าแบบบางทีแบบเฮ้ย ดูด้วยว่าเฮ้ย ซื้อของไปตั้งแต่กี่วัน เพิ่งจะไปแหกดากเปิดเพลงฟังถ้าซื้อไปเก็บขนาดนั้นก็ไม่ต้องเปิดเลยดีกว่าก็เก็บไว้แผ่นไว้งั้นแหละแล้วค่อยเอาไปขายต่อโอเคไหม โอเคปะคะเข้าใจแล้วนะอย่าลืมนะคะลูกค้ามีเงินอย่างเดียวไม่พอต้องฉลาดอย่างโง่อย่าโชว์โง่ให้คนอื่นเขาเห็นตัวดิฉันไม่ใช่เป็นคนฉลาดบางทีก็โง่โง่บางเรื่องบางทีบางเรื่องแบบ เฮ้ย รู้แล้วแต่ก็แบบโง่อะคือโง่อะกูโง่ พูดตรงๆเลยว่าก็กูโง่กูก็ไม่ได้ฉลาด แต่ขอเห็นความเห็นใจจากคุณลูกค้าทุกคน ไม่ว่าจะซื้อห้างไหนก็ตามแต่เปลี่ยนสินค้าได้ภายใน 7 วันนะคะ ยกเว้นสินค้าบางชนิดอย่าง iPhone เนี่ยโอเคเขารับประกัน 1 ปีอะไรเงี้ยก็คืออะไรอะไรเงี้ยอะไรทั่วไปถูกต้องไหมคะ แต่สินค้าทั่วไปซีดีเพลงหนัง เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า ทุกอย่างภายใน 7 วันนะคะ อย่าลืมด้วยมีเงินต้องฉลาด ไม่ใช่มีเงินแล้วโง่นะคะ ไปและหงุดหงิดวันนี้ขอระบายค่ะไม่ไหวแล้วลูกค้าเหวี่ยงใส่ วันนี้ก็ขอระบายผ่าน Socialcam นะคะ ไปแหละ bye bye ค่ะนี่จะประกาศเสียงดังวุ่นวาย